前前前世から僕は君を探し始めたよ。その
ขอกราบสวัสดีกับท่านทุกท่านเลยนะครับผมก็สับคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มคอมเมนต์นะครับผมก็นะ ก็ผมก็ต้องบอกไปก่อนเลยนะสำหรับใครที่ ไม่ได้หรืออะไรผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับก็สำหรับกิจกรรมหน้าก็มีนะครับ ก็นะ ก็สำหรับใครที่โชคดีก็ดีไป แบบก็อย่าลืมทักมาที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับโอเคงั้นก็ แรนดอมคอมเมนต์กันเลย คอมเมนต์ก็มีอยู่93 คอมเมนต์นะครับผมโอเค เยอะอยู่พอสมควรเลยไปเลย let's go คนแรกจะเป็นใครไปดูกันเลย บอสคุง บอสคุง บอสคุงแซดบอสคุงแซดนะครับโอเคคนนี้ได้นะบอสคุงแซดนะครับคนแรก ได้ skin 4D ไป อะไรวะ3ตัวนะครับ3ตัวแล้วก็รางวัลต่อไปก็จะ1ตัว1ตัวนะครับโอเค ไปเลยคนที่2ไปดูกันเลย อะไรเนี่ย ชีวานุนนนโชพุทธนทุกทนนะครับถ้าอ่านผิดก็ไว้ด้วยกันนะครับ ชอบสีม่วงนะครับตรงเป๊ะนะครับ คนสุดท้ายนะครับผมโอเค let's go สุดท้ายแล้ว อะไรเนี่ย what the อ่านชื่อไม่ออกนะครับก็คนนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็โอเค จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการ สุ่มครั้งนี้ก็ไม่มีลุ้นอะไรมากนะครับ แล้วผมก็สำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมทักเฟซมานะครับที่เฟซก็อิดนะอิดไม่มีนะนะครับอิดครับจริงแล้วอิดครับนะครับเป็นวรรคด้วย อิดแล้วก็เว้นวรรคครับนะครับก็จะเจอนะครับ ก็โอเคสำหรับที่นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมนะกิจกรรมหน้า 1,500 นะครับมีอีกนะครับโอเค no ไปแล้วสวัสดีครับเย้ ไปใส่ลมกัน